ห้องนิรภัยเชสเป็นห้องใต้ดินที่สร้างมาด้วยหิน สามารถเข้าถึงได้โดยใช้บันไดเท่านั้นครับ ถูกปิดผนึกไว้ด้วยแผ่นหินอ่อนชิ้นหนา ซึ่งเป็นหินขนาดใหญ่ในแบบที่ว่าต้องใช้คน หกถึงเจ็ด คนในการเคลื่อนย้าย เคยถูกใช้เป็นสุสานของครอบครัวที่ถูกทิ้งร้างอยู่ในสุสานถัดจากโบสถ์คริสต์เชิร์ชแพริสที่ประเทศบาร์เบโดส ซึ่งดูๆแล้วห้องนิรภัยห้องนี้ก็ดูเหมือนกับที่เก็บศพทั่วไปครับ ไม่ได้ดูแตกต่างแปลกตาอะไรมากมาย แต่มันกลับกลายเป็นว่ามีเรื่องเล่าจากชาวบ้านในละแวกท้องถิ่นที่เล่าขานถึงโลงศพที่สามารถเคลื่อนย้ายตัวเองได้ ซึ่งครั้งหนึ่งมันเคยถูกบรรจุไว้ในที่แห่งนี้ หลายคนเชื่อกันว่าเป็นที่ที่มีผีสิงสถิตอยู่นั่นเองครับ โดยกล่าวกันว่าต้นเรื่องนั้นมันได้เริ่มขึ้นมาจากชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจมส์เอเลียต เขาได้ซื้อห้องนิรภัยแห่งนี้ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ แล้วต่อมาในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ก็ได้ใช้เป็นสถานที่เก็บศพภรรยาของเขาที่มีชื่อว่าอลิซาเบธเอเลียต ซึ่งร่างของเธอก็ได้ถูกเก็บไว้ที่นั่น แล้วต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด ครอบครัววอร์รอนก็ได้เข้ามาซื้อห้องนิรภัยดังกล่าวครับ และก็ตั้งใจที่จะเก็บร่างของอลิซาเบธเอาไว้แบบนั้น ไม่เคลื่อนย้ายเธอไปไหน และพวกเขาก็ได้เปิดสุสานเพื่อจะนำเอาร่างของนางโทมาซิน่ากอดดาร์ดลงไปวางไว้ในสุสาน แต่แล้วพวกเขาก็ต้องพบกับความน่าประหลาดใจครับ เพราะโลงศพของอลิซาเบธมันได้หายไป ทุกคนก็เกิดความงุนงงและสับสน ไม่มีใครสามารถอธิบายถึงสิ่งที่พบเจอครับ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม พวกเขาก็ได้วางร่างของนางโทมาซิน่าไว้ในสุสานที่ว่างเปล่านั้นครับ กระทั่งในปีถัดมา ห้องนิรภัยก็ได้ตกเป็นของครอบครัวเชสที่ร่ำรวย และได้วางร่างของแมรี่แอนลูกสาววัยสองขวบในปีเดียวกับที่พวกเขาซื้อสุสานนั้นไว้ด้วยกันกับนางโทมาซิน่า แล้วก็ไม่มีใครเปิดสุสานแห่งนี้อีกเลยเป็นเวลาสี่ปี จนกระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง สุสานแห่งนี้ก็ถูกเปิดขึ้นอีกครั้งเพื่อใช้ฝังร่างของดอร์คัส ลูกสาวอีกคนของครอบครัวเชส ที่มีข่าวลือแพร่สะพัดว่าเธออดอาหารจนตายเพราะโทมัสผู้เป็นพ่อชอบกดดันเธอจนเธอแทบจะเป็นบ้า แล้วยังชอบทำร้ายทุบตีเธออีกต่างหาก ซึ่งหลังจากที่เธอจากไปไม่กี่เดือน โทมัสผู้เป็นพ่อก็ได้เสียชีวิตตามลูกสาวไปด้วยอีกคน ด้วยการชัตดาวน์ตัวเอง หลังจากนั้นเหล่าคนงานของครอบครัวเชสก็ตั้งใจจะนำศพของโทมัสไปตั้งไว้ในสุสานเดียวกับลูกๆของเขาครับ แต่เมื่อได้เปิดประตูห้องเข้าไป พวกเขากลับพบว่าโลงศพต่างๆอยู่ในตำแหน่งที่ต่างไปจากเดิมมาก กระจัดกระจายเหมือนถูกโยนและเหวี่ยงอย่างรุนแรง เปรียบให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คงเหมือนกับว่าโลงศพเป็นขนนกอันเบาบาง แล้วก็ถูกพายุลมพัดจนปลิวกระจายประมาณนั้นแหละครับ ทั้งๆที่ความจริงโลงศพมันไม่ได้มีน้ำหนักเบาแบบขนนกอย่างแน่นอน แล้วอีกอย่างที่นี่มันคือห้องใต้ดินจะมีลมมาจากไหนได้ แล้วไหนจะด้านนอกของห้องนิรภัยก็ยังถูกปิดผนึกไว้อย่างแน่นหนาอีกต่างหาก ซึ่งผู้คนเมื่อเห็นแบบนั้นต่างก็สงสัยกันว่ามีคนบ้าป่าเถื่อนที่ได้ลักลอบเข้าไปในสุสานแล้วก็แกะหีบศพหรือเปล่า แต่มันก็ไม่ได้ดูเป็นแบบนั้นครับ เพราะตาประทับบนประตูสุสานหินอ่อนมันไม่ได้ถูกทำลาย และก็ไม่ได้มีอะไรถูกขโมยไปสักชิ้น แต่เหตุการณ์นี้ก็ไม่ค่อยได้รับความสนใจมากนะครับ เพราะพวกเขาเชื่อกันว่ามีคนบนเกาะเป็นคนเคลื่อนย้าย หลังจากการตรวจสอบความผิดปกติทุกอย่าง พวกเขาก็ได้วางศพของโทมัสไว้ในสุสาน แล้วจัดเรียงหีบอื่นๆให้อยู่ในตำแหน่งเดิม แล้วก็ปิดประตูสุสานอย่างแน่นหนามากกว่าเดิม ป้องกันไม่ให้ใครมาเปิดหรือทำอะไรพิเรนพิเรนได้อีก จนกระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก สุสานก็ได้ถูกเปิดขึ้นอีกครั้งครับ เพื่อทำการฝังซามูเอล บรูสเตอร์เอมวัย สิบเอ็ด เดือน แต่ว่าครั้งนี้มันต่างออกไปกว่าครั้งก่อน เพราะโลงศพทั้งหมดที่อยู่ข้างในมันอยู่ในสภาพที่หนักหนามาก ทุกอย่างดูกระจัดกระจายไปคนละทิศละทาง แม้แต่โลงศพของโทมัสที่เป็นโลงตะกั่วขนาดที่ทั้งใหญ่และหนัก ก็ยังเคลื่อนที่ได้ราวกับว่าเกิดพายุแผ่นดินไหว หรือไม่ก็น้ำท่วม จนทำให้โลงสามารถเคลื่อนที่ไปมาได้ แต่ในความเป็นจริงคือมันไม่มีเหตุอะไรในแบบที่ว่าเลยครับ และก็จะมีอีกสองศพที่จะถูกฝังอยู่ที่นั่นในช่วงปีต่อมา ซึ่งในแต่ละครั้งที่เปิดห้องนิรภัยก็จะเห็นว่าโลงศพถูกเคลื่อนย้ายไปมาราวกับว่ากำลังเต้นรำไปรอบๆหลุมศพ ตามที่ชาวบ้านว่ากันแบบนั้นนะครับ ในบางครั้งหลุมศพก็จะอยู่ในลักษณะแตกหักหรือถูกเปิดออกเป็นบางส่วน และโครงกระดูกของโทมาซิน่ากอดดาร์ดก็ถูกแขวนห้อยอยู่ราวกับว่ามีบางอย่างไปกระทำ เหล่าชาวบ้านก็เริ่มเกิดความสงสัยกันว่ามันอาจจะมีเรื่องเหนือธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า เพราะผู้คนสังเกตเห็นได้ว่ามันได้มีม้าตัวหนึ่งได้วิ่งออกมาจากจุดที่ใกล้ห้องนิรภัยอย่างบ้าคลั่ง ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเคยไปเยี่ยมหลุมศพอีกหลุมหนึ่งที่สุสาน เธอก็ได้อ้างว่าได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวดังมาจากสุสานเชส ในขณะที่เธอเดินผ่านหลุมศพบริเวณนั้น สถานการณ์ลึกลับดังกล่าวได้รับความสนใจจากผู้ว่าการบาร์เบโดสในขณะนั้น ที่มีชื่อว่าเซอร์สเตเปลตันคอตตัน และท่านเซอร์สเตเปลตันผู้นี้แหละครับ ก็ได้สั่งให้ลูกน้องให้ปูทรายบางๆบนพื้นห้องนิรภัย เพื่อที่ว่าหากมีคนแอบลักลอบเข้าไปในห้องนั้นจริงๆ มันก็ต้องเกิดเป็นรอยเท้าว่ามีคนบุกรุกเข้ามาเคลื่อนย้ายโลงศพ และนอกจากนี้ห้องนิรภัยก็ยังได้รับการตรวจสอบเพื่อหาเส้นทางลับ แต่ก็ไม่พบสิ่งใดเลย และถ้ากรณีที่ว่าเกิดแผ่นดินไหวหรือน้ำท่วมก็ถูกตัดออกไปอีก เพราะเนื่องจากว่าโลงศพในห้องใต้ดินอื่นๆของโบสถ์ไม่มีการเปลี่ยนตำแหน่งแต่อย่างใด มีแค่ที่ตรงนี้แหละครับที่เป็นปัญหา และในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เวลาที่ทุกคนรอคอยที่จะรู้ความจริงก็มาถึง หลุมศพถูกเปิดขึ้นอีกครั้ง แต่ว่าครั้งนี้มันเป็นการเปิดที่ยากลำบากกว่าครั้งก่อนมาก เหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างที่หนักๆขวางทางเอาไว้ครับ และเมื่อประตูถูกเปิดออกก็ได้พบว่าโลงศพของโทมัสคือสิ่งที่ขวางประตูอยู่นั่นเอง และก็แน่นอนครับว่าโลงศพทุกโลงอยู่ในตำแหน่งที่ผิดไปจากเดิมทั้งหมด กระจัดกระจายกันไปตามพื้น เหมือนกับที่คาดการไว้ แต่แต่แต่มีแค่ทรายของท่านเซอร์สเตเปลตันเท่านั้นครับ ที่ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่มีร่องรอยใดๆ ไม่ไหวติง ถูกโรยไว้แบบไหนก็ยังคงอยู่ในสภาพเดิมครับ และเมื่อเรื่องราวทุกอย่างออกมาเป็นแบบนี้ ผู้ว่าการพร้อมกับครอบครัวของศพต่างก็ตัดสินใจกันว่าจะย้ายศพทั้งหมดออกจากห้องนิรภัย และฝังศพไว้ที่อื่นในสุสานแทน ซึ่งโลงศพของแต่ละศพถูกฝังอยู่ในสถานที่ต่างกันไปครับ ส่วนตัวห้องนิรภัยนั้นถูกปล่อยให้ว่างเปล่า และไม่ได้ถูกปิดผนึกใดๆ ข่าวเรื่องราวของห้องใต้ดินที่น่าขนลุกนี้ก็ได้แพร่กระจายไปไกลถึงเกาะอังกฤษเลยครับ แล้วก็ได้มีชายคนหนึ่งที่ชื่อเซอร์อาเธอร์โคนันดอย เป็นนักเขียนผู้โด่งดังจากเรื่องเชอร์ล็อกโฮม เขาได้บอกว่าวิญญาณของพ่อลูกดอคัสและโทมัสเป็นต้นเหตุสร้างความวุ่นวายทั้งหมดในหลุมศพนั้นครับ โดยสาเหตุเกิดมาจากการที่ว่าพวกเขาเสียชีวิตด้วยการทำร้ายตัวเอง เลยทำให้วิญญาณไม่สงบสุข อีกหนึ่งทฤษฎีหนึ่งก็คือเรื่องเหนือธรรมชาติ ซึ่งเชื่อกันว่าวิญญาณเจ้าถิ่นนั้นได้โกรธแค้นที่ถูกยึดที่อยู่อาศัย คือประมาณว่ามาทับที่นั่นเองครับ มันก็เลยทำให้เกิดปัญหา ต่อมาก็ได้มีนักวิทยาศาสตร์ และนักวิจัยสมัยใหม่ได้สำรวจทฤษฎีต่างๆ เพื่อมาอธิบายถึงโลงศพที่เคลื่อนไหวได้ของห้องนิรภัยเชส อย่างแรกเลยก็คือทฤษฎีแผ่นดินไหวสั่นสะเทือนภายใต้สุสาน แต่ยังไงก็ตาม การที่จะเกิดแผ่นดินไหวในบาร์เบโดสมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้จะเกิดขึ้นง่ายๆครับ และไม่มีการบันทึกเหตุแผ่นดินไหวใดๆเลยระหว่างปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ทฤษฎีที่สอง คือบางทีห้องนิรภัยอาจจะถูกน้ำท่วมก็เป็นได้ เนื่องจากว่าห้องนิรภัยมีความลึกอยู่ที่ สามจุดเจ็ด เมตร ซึ่งอยู่ต่ำกว่าระดับพื้นดินเล็กน้อย อาจจะเป็นไปได้ว่าห้องใต้ดินถูกน้ำท่วมด้วยน้ำฝน และโลงศพก็ลอยไปมาชนกัน ก่อให้เกิดความเสียหายในแบบที่คนงานและผู้สังเกตการณ์พบเห็นทุกครั้งที่เปิดห้องนิรภัย นอกจากนี้โลงศพก็ยังสามารถลอยได้ แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ทำมาจากตะกั่วเองก็ตาม หลักฐานเพิ่มเติมที่สนับสนุนทฤษฎีนี้ก็คือ ข้อเท็จจริงที่ว่าบาร์เบโดสแม้จะตั้งอยู่นอกแถบพายุเฮอริเคน ไม่ได้มีฝนตกรุนแรงเหมือนหลายๆพื้นที่บนโลก แต่ก็มีช่วงที่ฝนตกหนักอยู่เหมือนกัน ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าห้องนิรภัยเชสได้รับน้ำฝนมากพอที่จะเติมเต็มในช่วงฤดูฝน และน้ำก็ระบายออกในช่วงที่ฝนหยุดตก ทำให้โลงศพอยู่ในตำแหน่งที่แตกต่างจากตอนแรก แต่ทฤษฎีน้ำท่วมก็ไม่ได้อธิบายถึงการที่ว่าทำไมทรายยังคงอยู่นิ่งแบบเดิม มีอีกทฤษฎีหนึ่งของโจนิเคิล เรื่องราวทั้งหมดอาจเป็นเรื่องแต่งก็เป็นได้ เนื่องจากมีข้อเท็จจริงที่ว่ามีเรื่องราวที่แทบจะเหมือนกันอีกเรื่องหนึ่งบนเกาะโอ๊กประเทศแคนาดา ที่ว่ากันว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเกือบจะสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบาร์เบโดส ยกเว้นว่าเหตุการณ์บนเกาะโอ๊กเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ไม่ใช่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง แต่องค์ประกอบหลักของเรื่องมีความสอดคล้องกันทั้งหมดครับ มีเจ้าหน้าที่ประทับตาไว้ที่ประตู และมีขี้เถ้ากระจัดกระจายอยู่บนพื้นเพื่อดักจับรอยเท้า แม้แต่องค์ประกอบของหัวหน้าครอบครัวที่ชัตดาวน์ตัวเองไปก็ยังซ้ำซ้อน และก็เป็นที่น่าเสียดายมากครับ ที่ไม่มีหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ได้เลยว่าเคยมีโลงศพอยู่ในห้องนิรภัยจริงๆหรือเปล่า แต่บุคคลที่เราพูดถึงอยู่นั้นมีอยู่จริงๆนะครับ แค่ไม่มีมูลฐานว่าพวกเขาเคยถูกฝังอยู่ในห้องนิรภัยแห่งนี้จริงหรือเปล่า หรือเคยถูกสิ่งประหลาดรบกวนจริงๆ ไม่มีแหล่งที่มาดั้งเดิมชัดเจน มีเพียงข้ออ้างที่ไม่มีหลักฐาน เป็นเรื่องเล่าปากต่อปากของชาวบ้านเท่านั้นครับ ซึ่งทฤษฎีที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด ที่หลายคนเชื่อกันมากที่สุด ก็คงจะเป็นเรื่องที่ว่าเกิดน้ำท่วมในห้องใต้ดินนั้นครับ ในปัจจุบันที่แห่งนี้ก็ได้เปิดให้กับนักท่องเที่ยวผู้มีความกล้ามากพอที่จะก้าวเข้าสู่โลกใต้ดินอันน่าพิศวง เพื่อไขปริศนาโลงศพที่เคลื่อนไหวไปมาได้นั่นเอง ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ